สวัสดีพี่น้องปองป่ายสุขขู่สุขคนครับพี่น้อง ตอนนี้นะครับผมเราอยู่ที่ประเทศไต้หวันนะครับพี่น้องเดินทางมาเกือบสี่ชั่วโมงบินมากันมื้อนี้นะครับผมผู้ใหญ่บ้านพี่เรียมมาอย่างมื้อนี้บอกเลยว่า มารอบนี้ไม่เสียเที่ยวแน่นอนครับพี่น้องนำโดยแบรนด์โซ แล้วก็ปะทะกับค่ายเพลงโตเกียวมิวสิคครับวันนี้ นอกจากจะมาพักผ่อนหย่อนใจมาเที่ยวแล้ว แล้วก็มาศึกษาดูงานมาจุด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 บอกเลยว่าเซอร์ไพรส์แน่นอนนะครับผมข้างหลังเป็นศิลปินทีมงานโตเกียวมิวสิคน้อง ยูริน้องชอปเปอร์ น้องลีโอ น้องสแตม น้องอาร์ต น้องแซม น้องคิง น้องก้อง น้องกัน น้องโฟก น้องบาส น้องป๊อกกี้นะครับผมที่สำคัญน้องบิ๊กนะครับ ฝากด้วยนะครับ ผมรอติดตาม แล้วก็ยังไงก็อย่าลืมติดตามผลงานเพลงของค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกทุกคอมเมนต์ ทุกคำติชมคือ ความพัฒนาความแก้ไขของเรามาจากคำติชมนะครับพี่น้อง ทุกครั้งที่เรามีคำติชม ทุกครั้งที่เรามีคำตำหนิหรือว่าเพื่อนเบาเขามาสิพี่น้องเขาก็จะเก็บมาพิจารณาเพื่อนำไปปรับใช้แล้วก็ ปรับปรุงนะครับผมและครั้งนี้เรามาไต้หวันเราก็จะนำชานมไต้หวันกลับไป <laughs> ให้กินด้วยนะครับผมประเทศไต้หวันเนี่ยดังเรื่องชานม ชานมไต้หวันคือดังมากเพราะฉะนั้นแล้วเราจะพาไปชิมชานมไต้หวันที่อร่อยที่สุด และกลับไปพร้อมชานมเอ๊ะยังไงรอติดตามนะครับผมอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วด้วย อี พี ที่ ห้าสิบ นะครับผมกับตอนไกรทองชาละวันนะครับผมหรือหมอลำหรือโตเกียวหมอลำออมซอมเบลอนะครับผมซึ่งรอบนี้ศิลปินหมอลำมาเยอะมากฝากติดตามด้วยนะครับผมอย่าลืมทักซื้อบัตรจองตั๋วที่เพจค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนะครับ